สวัสดีครับออฟยังอยู่ที่โกดังบางนานะครับ มาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับเป็น Revo สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นปี สองพันสิบหก เป็นแคปยกสูงนะครับ มีแคลิบอยนะครับ เป็นกระดองเต่านะคันนี้นะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวคลิปที่แล้วที่ออฟลงก็จะเป็นตัว แคปเหมือนกัน สองจุดสี่ อี แต่เป็น สี่คูณสี่ นะครับ อันนั้นก็จะเป็น แคปเสมอเก๋งนะ แต่อันนี้ก็จะเป็น ตัวแคลิบอยเป็นกระดองเต่า อันนั้นจะเป็นแคลิบอย เสมอเก๋งนะครับ คันนี้ แบตหมดออฟไม่ได้เอาที่จัมแบตมานะครับ แต่เลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับคันนี้ นะครับ detail นะครับ ปี สิบหก สิบเจ็ด ก็จะเหมือนเดิมครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สีนะครับ น้ำตาลตัดด้วยดำนะครับ นี่ นะครับ ข้างในเนี่ย รูปแบบเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่คันนี้เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันที่เป็น สี่คูณสี่ ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์สองแสนนิดๆนะครับ คันนี้นี่สวยงาม แล้วก็คันนี้ ห้องเครื่องออฟเช็คดูแล้วนะครับ พวกฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงไม่มีอ่ารอยถอดนะครับ ไม่มีรอยถอดน็อตนะครับ ในการเก็บงานหรือทำสีนะครับนี่ ฝาเดิมน็อตเดิมนะครับ ฝาโรงงานนะครับโตโยต้านะครับน็อตแก้มข้างออฟเช็คให้หมดแล้วนะครับ เดิมเดิมเลยทั้งคันนะครับ ตัวนี้คานหน้าเดิมนะครับ หม้อน้ำเดิมจากโรงงานนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบนะครับ ครับ อันนี้ก็ แทบเรียกได้ว่าถ้าลูกค้าไม่ประสงค์แบบเจอรถที่ถอดฝากระโปรงเนี่ย คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับสำหรับปี สิบหก เกียร์ออโต้นะครับ นี่ นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้านะครับผม ตัว อ่าแคลิบอยกระดองเต่าถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็ถอดออกได้นะครับอ่าอันนี้มันจะมีไปให้เอาก็จะติดรถไปให้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เกี่ยวกับ ตัวรถที่เป็นปี สิบหก นะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ไมล์ประมาณ สองแสน นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นตัวเลือกนะครับอ่าเดี๋ยวออฟย้ำอีกทีนึงนะครับ คันนี้ Hilux Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะครับ เป็นแบบแคปนะครับ ราคาออฟเปิดอยู่ที่ สามแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับ และที่สำคัญการจัดไฟแนนซ์ออฟแถมประกันภัยปหนึ่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ ในมูลค่าไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับผมส่วนในรายละเอียดของการซื้อสดก็จะไม่มีบวกแวตนะครับ ลูกค้า โอนแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย แล้วก็พวกเล่มนะครับออฟจัดโอนให้ฟรีนะครับ รอเล่มประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ เพราะเป็นรูปแบบบริษัทนะครับ เล่มจะถูกจัดส่งไปให้ลูกค้านะครับทาง อี เอ็ม เอส นะครับ ในกรณีลูกค้า อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ภายในกรุงเทพอยากแวะรับ ตัวเล่มนะครับออฟก็สามารถ แจ้งลูกค้าได้เช่นกันนะครับ อันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ เลขไมล์ ประมาณ สองแสน นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ติดเรื่องเลขไมล์ปี สองพันสิบหก ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า คันนี้น่าสนใจครับสำหรับลูกค้าที่หาแคปเกียร์ออโต้อยู่นะครับ โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ